อุ๊ยสวัสดีค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีครับพี่
อุ๊ย
คนไทยเหรอ
คนไทยค่ะ พอดีว่าพี่เป็นลูกครึ่งน่ะ
ครึ่งอะไร
ครึ่งจีน แต่ว่าแบบว่าอยู่โตที่ไทยไง แต่พ่อเป็นจีนก็เลยแบบเออ
ครับพี่ทำอะไรอยู่นี่
พี่ก็แบบหาเพื่อนคุยน่ะเงาเงาแบบหาเพื่อนอะไรแบบเนี้ย
พี่อายุเท่าไหร่แล้ว
พี่พี่อยู่พี่เพิ่งขึ้นปีหนึ่งน่ะ เธออายุเท่าไหร่ โอ้กำลังขึ้นมปลายปะ
อยู่มต้นอยู่มสาม
อืมสิบห้า แล้วนี้ เรียนไหมเนี่ย เอ๊ะวันหยุดหรือเปล่านะ
มันหยุดมันหยุดครับมันหยุดมันเสาร์อุยู่
อ๋อวันหย ด แล้วแล้วแล้วเธอมีแฟนยังอ่ะ
หยุด ยังไม่มีพี่มีแฟนยัง
ก็เนี่ยพี่เพิ่งอกหักมา
อ๋อไปทำพี่ผมอะ
โอ้ ก็เลยแบบนี้แหละก็หาคนคุยไปแบบ มาปัดดูอะไรแบบเนี้ยอืมคุยเป็นเพื่อน
ตามใจ
แล้วเธอไม่มีแฟนจริงๆเหรอ
คนไทยผมเจอแต่คนเกรียนๆอะอะไรผมไม่มีแฟน
เธอ ใช่เหรอ โกหกเปล่า
ใช่ใช่ใช่ ไม่โกหกเดี๋ยวตรงนรก
อุ้ยทำไมนอนดึกจัง
วันหยุดเนาะพี่เนาะ
เออว่าวันอ๋อ
หาคนคุยเหมือนกัน
อ๋อพรุ่งนี้ก็หยุดเหรอไม่เรียนเหรอ
คุยเล่น มันพรุ่งนี้เรียนเที่ยง
โอ้เรียนเที่ยง อืมเรียนเที่ยงโอ้ทำไมเรียนเที่ยงอ่ะ
เรียนพิเศษเรียนพิเศษ
วันหยุด อ๋อเรียนพิเศษเหรออุ๊ยดีจังอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะอย่าอย่าเพิ่งไปนะพี่ขอรับโทรศัพท์แป๊บนึงนะ
ได้ครับพี่
ฮัลโหลพ่อ หนูบอกหนูไม่แปลง หนูบอกหนูไม่แปลง ทำไมครับพ่อ หนูกำลังคุยกับน้องเขา หนูไม่แปลง พ่อบอกหลวงพ่อด้วยไม่บวชด้วย แค่นี้แหละค่ะพ่อ
ว่ากูโดนเยอะกูว่าแล้วกูโดนเยอะ
ไม่เอาพ่ออย่าโทรมาเวลานี้รบกวนหนูมากแค่นี้แหละ
อ่ายังอยู่ไหมอ่ะ
ยังอยู่ครับ
อืม เมื่อกี้พอดีว่า พ่อพี่โทรมาน่ะ
พี่จะบวชวันไหนอะ
อุ๊ยบ้าเซลแรงจังเลย อุ๊ยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อุ๊ยชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเตอร์ครับ
อุ๊ย ดูเด็กจัง อันนี้คุยเป็นเพื่อนพี่ก่อนได้ปะเนี่ย
ครับ ได้ได้ครับ
อืมพอดีว่าพี่หาคนคุยด้วยน่ะพอดีว่าเพิ่งอกหักมา
จริงปะเนี่ย
จริงดิ เพิ่งโดนเลยสดๆร้อน
ได้พี่ได้พี่ได้ ได้พี่ได้ได้ครับ
ๆเนี่ยแหละแล้วแล้วแล้วเธออ่าอายุเท่าไหร่อ่ะ
อ่ะผมผมไม่ทายดีกว่า
อุ้ย กำลังจะขึ้นมปลายไหม
อุ้ยผมยี่สิบแล้ว
อุ้ยหน้าเด็กจังเลย
จริงวะเนี่ย
จริง ตอนแรกแบบคิดว่ามอต้นนะเนี่ย
จริงเหรอ
เออ
เออผมยี่สิบแล้วครับผมอยู่ปีสามแล้ว
ฮะจริงเหรอ
จริงครับจริงจริงจริง
เฮ้ยปีเดียวกันเลยอ่ะ
อ่ะจริงเหรอ
จริง
อุ้ยเบอร์
อยู่จังหวัดอะไรอ่ะ
ผมอยู่นครศรีธรรมราชอยู่ภาคใต้ครับ
เอาเหรอ
ใช่
โอเค
อันนี้พี่ไม่นั่งเหรอครับ
ก็ พอดีว่าอยากยืนอ่ะอยากโชว์แคร์แบร์
โอ้ยโชว์แคร์แบร์แต่เสื้อสวยจริงเสื้อสวยจริง
น่ารักเนาะ
น่ารักมากน่ารักมากครับ
แล้วแล้วแล้วมีแฟนอย่างเนี้ย
ยังยังครับพี่ยังครับ ได้ได้คุยได้คุยได้คุยได้
ใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ๊ยเนี่ยพี่อะเศร้ามากเลยอ่ะ
เป็นไรพี่ว่ามาว่ามาเมามา
ก็นี่แหละก็แบบ พึ่งเลยสดๆร้อนๆอุ๊ย
อ๋อ
เดี๋ยวนะ มีคนโทรมาแป๊บนึงนะอย่าเพิ่งไป
ได้ครับผม
ฮัลโหลพ่อ
ฮะ ฮะ
หนูไม่บวชหนูบอกหนูไม่บวชไงพ่อ ไม่ต้องแล้วไม่แปลงอะไรทั้งนั้นแหละหนูคุยกับโอ้ยพ่อเนี่ยทำไมพ่อชอบโทรมาเสียเซลล์อะ หนูคุยกับน้องเขาอยู่ เออแค่นี้แหละพ่อไม่บวชจบนะ
ฮะ
อุ๊ยเออยังอยู่ไหมอ่ะ
พี่ เป็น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 เสียงพี่เหรอ
อุ๊ย อะไรอ่ะตกใจเหรอ
ไม่ไม่ไม่ได้ตกใจแต่หมายถึงว่ามัน มันเป็นอีก monotone นึงไงก็
โอ้อืมพี่เองแหละ
นิดนึง
พอดีว่าพ่อพี่โทรมาน่ะ
อ๋อ โอ้ไปเตะบอลไหมพี่ตะกี้พ่อชวนไปเตะบอลเหรอ